ครับก็มาพบกับช่างชุนโมดิฟายครับวันนี้ก็กรองโซล่านะฮะตระกูลโตต้านะครับ อันนี้เราก็ถอดแยกออกมาละ อันนี้ก็เป็นตัวกรองไส้กระดาษไส้กรองครับรุ่นนี้จะเปลี่ยนไส้กรองนะฮะ ก็เราจะเห็นว่าสีออกจากคล้ำๆนะตัวกระดาษนะฮะ แล้วนี่ครับ ดำเลย จะเห็นว่ามันดำออกมาเลยนะดำติดมือมาเลย ครับ อย่างนี้ก็คือให้คราบดำๆที่มือเนี่ยนะนั่นก็คือ ตะกอนนะฮะ ตัวนี้ถ้าไม่ได้เปลี่ยนมันก็จะทำให้ไอ้สวิตช์ตูดปั๊มหรือ SCV นะฮะชอบจะมีปัญหาชอบติดแล้วก็วิ่งไป ชอบดับ ครับ อันนี้คือ ตะกอนน้ำมันฮะ ที่เกิดจาก อายุการใช้งานนะตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนกันครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก็ระบบน้ำมันก็จะมีปัญหาอย่างแรกคือ SCV แล้วก็พวก ต่อไปก็จะเป็นพวกหัวฉีดครับแล้วก็ลูกปั๊ม ส่วนนี้ก็จะเป็นไส้กรองใหม่ ซึ่งกระดาษจากขาวๆเลย ครับไส้กรองก็จะขาวๆอย่างนี้ อันนี้เราแกะออกมาจากถุงแล้วดูกัน อ๋อจะขาวๆอย่างนี้ฮะ เสร็จแล้วก็ พอมีอายุงานก็คือพวกฝุ่นผงตะกอนอะไรที่เกิดจากน้ำมันก็จะมาติดอยู่ที่ตัวกรองนี้ทั้งหมดเลยฮะ อันนี้ก็เปลี่ยนไม่ยากครับก็ ใส่เข้าไปเลยเพราะว่าเขาจะมีบ่าล็อกมีแล้วก็มีโอลิงใหม่มาให้ โอลิงตรงถ้วยกรองนะฮะตัวนี้ตัวใหญ่ ครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นฝากรองตัวบนซึ่งก็จะปิดลงไปเลย เดี๋ยวเรามาหมุนหาเหลี่ยมเอาอีกทีหนึ่ง ครับ